โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดี ชาวรักรถไฟไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับช่องการเดินทางบนรางนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟพัทลุงนะครับ วันนี้มารอขบวนรถ ท้องถิ่นรถด่วนนะครับแล้วก็รถด่วนพิเศษแล้วก็ขบวนรับส่งพัสดุนะครับ ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นก็คือ ทางผ่านนะครับซึ่งจะมีซุ้มเครื่องกั้นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงสามสิบนาทีนะครับหกโมงครึ่ง ถ้าพูดเป็นภาษากลางก็ประมาณแปดโมงเอ่อหกโมงสามสิบนะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาใต้เนี่ยก็จะประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ขบวนรถก็ยังไม่มาเลยนะ ก็ต้องรออีกสักพักนึง ก็เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันตอนขบวนสี่หกสี่เข้าแล้วกันนะครับ วันนี้น่าจะได้ขบวนสามสองก่อนนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาของขบวนสามสิบสองแล้วนะครับ ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยมาที่ตู้ของ ตัวเองแต่ละคนทีละคนทีละคนแล้วนะครับผม วันนี้ผู้โดยสารก็เยอะมากนะครับ ก็เอาเป็นว่า พอขบวนสามสิบสองเข้าเนี่ยผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับจะปล่อยให้ทุกคนเนี่ยดูรถไฟโดยที่ไม่ต้องมีเสียงผมนะครับไม่งั้นมันอาจจะขาดฟิลนะครับ ก็เป็นว่า อีกสักพักหนึ่งขบวนสามสิบสองก็จะเข้าแล้วนะครับวันนี้ขบวนสามสิบสองช้าเจ็ดนาทีนะครับ น่าจะจอดได้ไม่นานนะครับพอผู้โดยสารขึ้นหมดก็จะทำขบวนออกจากสถานีเลยนะครับ พอขบวนสามสิบสองเสร็จนะครับก็จะเป็นขบวนสี่หกสี่นะครับที่ตามหลังมาต่อนะครับ ซึ่งขบวนสี่หกสี่เนี่ยจะสุดปลายทางแค่สถานีรถไฟพัทลุงนะครับ และจะเป็นขบวนสามสิบแปดนะครับซึ่งวันนี้ผมจะดักแค่ขบวนสามสิบแปดนะครับที่เหลือของวันแล้วก็วันจันทร์เนี่ยจะเป็นทริปจากพัทลุงทุ่งสงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไอ้รอบก่อนไปแล้วมันไม่ได้อะไรเลยก็รอบนี้ไปแล้วจะพยายามให้มัน ได้ความรู้ได้ความสนุกให้มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะปรับปรุงเรื่องด้านของ เอ่อความสนุกความรู้นะครับ แล้วก็ใส่เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเสียงตลกเข้าไปนิดนึงนะฮะอ่าหรือไม่ก็เสียงเพลงนะครับสำหรับที่เด็กๆฟังได้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว คลิปนี้อาจจะ คลิปนี้ก็อาจจะทำแบบอืม เอ่อพูดไง อ่าเปิดคลิปมาไม่นานก็ลืมแล้วฮะ ก็อาจจะใส่เพลงที่เด็กๆชอบใส่เสียงซาวตลกเข้าไปนะครับก็ให้เด็กๆมีความสุขก็เอาเป็นว่า เจอกันตอนขบวนสามสองเข้าครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษทางชินรัตน์วิ่งเข้าชานชาลาที่หนึ่งด้วยค่ะ
ก็เอาเป็นว่านะครับเรารับชมคลิปกระบวนสามสิบสองกันยาวๆเลยนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการรับชม คลิป พาถ่ายรถไฟนะครับ ก็ขอให้สนุกแล้วกันนะครับผม ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมขบวนสามสิบสองยาวเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีพัทลุงที่นี่สถานีพัทลุง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีพัทลุงก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดมาดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทางชินารัตน์ขบวนที่สามสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดขึ้นกลับสู่ที่นั่งวางเลขที่ตั๋วของท่านให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
โอเคนะครับที่ทุกคนเห็นข้างหน้าตอนนี้นะครับก็เป็นชุดขบวนสามสิบสองนะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งขบวนตั้งแต่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับและมาสุดปลายทางที่สถานีรถไฟกรุงเทพ ซึ่งขบวนนี้จะเป็นขบวนรถแอร์นะครับซึ่งจะมีตู้ อ่า ตู้เดลี่ตู้เด อ่าขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดๆนะครับก็ขออภัยด้วย ตู้ lady นะครับก็คือตู้ผู้หญิง ซึ่งจะมีตู้ lady อยู่ที่ ขบวนข้างหน้าขบวนเลยนะครับจะเป็นเขาเอ่อตู้ที่สามซึ่งจะเป็นตู้ lady ของผู้หญิงหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ขบวนรถก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ก็ยังคงต้องจอดรอการ ให้ต้องต้องจอดรอเพื่อให้ผู้โดยสารขึ้นบนขบวนรถให้เป็นเรียบร้อยก่อนนะครับ จึงจะปล่อยขบวนรถออกจากสถานีได้นะครับ ใครที่อยากใช้บริการขบวนนี้นะครับก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้เวลาที่ขบวนรถด่วนพิเศษทางชินารักษ์ขบวนที่ สามสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพทำขบวนออกจากสถานีพัทลุงแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางทุ่งสงเป็นเวลา
การโดยสารก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็ได้เวลากำหนดออกจากสถานีรถไฟพัทลุงนะครับ ขบวนรถด่วนเที่ยวนี้นะครับเมื่อออกจากสถานีรถไฟพัทลุงไปแล้วนะครับก็จะไปหยุดรับส่งผู้โดยสารตามลำดับของสถานีนะครับ ซึ่งจะมีสถานีลำดับก็คือสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับสถานีชุมพรนะครับ ซึ่งจะเป็นสถานีที่ขบวนรถเที่ยวนี้จะต้องไปหยุดรับส่งผู้โดยสาร เป็นปกตินะครับผม ก็เดินออกเดินทางกันต่อนะครับก็ขอให้ผคลแล้วก็ผู้โดยสารกับพนักงานทุกคนนะครับบนขบวนรถขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกับชุดขบวนสี่หกสี่กันต่อนะครับซึ่งน่าจะตามหลังมาติดๆน่าจะหาน่าจะทิ้งห่างกันแค่สองสถานีนะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันกับขบวนสี่หกสี่กันเลยดีกว่า ต่อไปนี้นะครับจะเป็นริ้วเอ่อจะเป็นชุดขบวน สามสิบแปดทับสี่สิบหก นะครับ ซึ่งจะเดินทางมาจากสถานีรถไฟ สุไหงโกลกนะครับส่วนขบวน สี่สิบหก เนี่ยจะเดินทางมาจากปารังเบซานะครับ ซึ่งจะไปสุดปลายทางที่สถานีรถไฟกรุงเทพ ทั้งสองขบวนนะครับแต่จะพ่วงรวมใน ขบวนเดียวกันนะครับ พูดได้ว่าสองด่วนเลยนะครับผม ก็เป็นว่ารับชมคลิปขบวน สามสิบแปดทับสี่สิบหก ยาวๆเลยนะครับ ซึ่งหลังจากขบวน สี่หกสี่ ก็จะไม่รอเก้าแปดหกนะครับกลับบ้านแล้วก็ สักก็รับชมได้เลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีพัทลุงที่นี่สถานีพัทลุงผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีพัทลุงขอให้ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามแปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพพ่วงรวมมากับขบวนรถด่วนพิเศษที่สี่หกรับส่งผู้โดยสารจากสถานีปรังเบซาปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดขึ้นจัดหาที่นั่งตามเลขที่ตั๋วของท่านให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดสังเกตใต้ตั๋วของท่านขบวนรถด่วนพิเศษที่สี่หก
ชุดขบวนนี้นะครับก็จะเป็นชุดขบวนสี่สิบหกนะครับ ซึ่งจะพ่วงอยู่ท้ายขบวนซึ่งจะพามาแค่สอง ตู้เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นรถของฝั่งปารังเบซานะครับ ซึ่งจะ แยกทางกับขบวนสามสิบแปดที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ ก็จะใช้เป็นรถ แอร์นะครับเดวู จะไม่ใช่รถแอร์แบบพวกของแบบที่เป็นประตูชั้นสามอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นของเดวู ก็พอเห็นแล้วก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ คิดถึงขบวนสี่สิบสองเหมือนกัน ซึ่งสังเกตได้จาก แต้นประทักตรงนี้นะครับซึ่ง จะเป็นของแดวูนะครับแต่ถูกนำมา ดัดแปลงเป็นรถโดยสารนะครับ เป็นรถโดยสารบนอ บนอปนะครับ การโดยสารก็เรียบร้อยนะครับก็ทำการปล่อยออกจากสถานีรถไฟพัทลุงนะครับ ซึ่งขบวนเที่ยวนี้นะครับพอออกจากสถานีรถไฟพัทลุงไปแล้วนะครับจะไปหยุดรับส่ง ผู้โดยสารต่อที่สถานีรถไฟ ชุมทางทุ่งสงนะครับสถานีสุราษฎร์ธานีสถานีชุมพรนะครับซึ่งจะเป็นสถานีตามลำดับนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้เวลาที่ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามแปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพและขบวนรถด่วนพิเศษที่สี่หกรับส่งผู้โดยสารจากสถานีปรังเบซาปลายทางสถานีกรุงเทพทำขบวนออกจากสถานีพัทลุงแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชะอวด และสถานีชุมทางทุ่งสงเป็นสถานีถัดไปค่ะ
ก็รับส่งผู้โดยสารที่ชะอวดด้วยนะครับแต่ขบวนสามสิบสองจะไม่จอดนะครับจะไปจอดที่สถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงกันเลยนะครับ ก็ เจอกันกับขบวนสี่หกสี่นะครับ ซึ่งถ้าถ้าเกิดว่าขบวนสี่หกสี่ทำการสับเปลี่ยนอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ผมก็ทำการปิดคลิปและกลับบ้านเลยนะ ก็เจอกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมว่าน่าผมน่าจะรอไม่ไหวนะครับก็เอาเป็นว่า ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ขบวนสี่หกสี่ก็ล่าช้าตั้งแปดสิบแปดนาทีนะ ก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้อากาศก็หนาวนะครับฝนก็ตกก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลร่างกายและสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับผม ก็ วันที่สิบหกมีนาคม ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ เราติดตามรับชมคลิปจาก พัทลุงไปบางซื่อนะครับและก็จาก บางซื่อไปนครปฐมก็เจอกันครับก็เป็นว่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ